โอเค เราไม่ได้ไปเก็บของเนาะเราจะไปเก็บที่ไหน โอเค ของใครตี Thank you so much. โอ้ let's go let's go. โอเค beatboxing คนนะ โอเครีบลงเลย มันมันไม่ขึ้นมาใช่ไหมได้เปรียบแล้ว มันไม่ขึ้นมาเอารีบเก็บของเลย ไม่รู้อะรู้แต่ว่ามันไม่ขึ้นมาเราก็ได้เปรียบแล้วรีบไปเก็บของก่อน เกาะเก็บอะไรเลย ตามมาด้วยกันตามมาด้วยกัน ไม่เห็นมันเหรอ อุ้ยโหดมาก
Attack the mark.
ได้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  มันไม่มีของเราไปก่อน ของไม่เปิดไม่เป็น อ๋อเปิดตามเส้นเหลือง เอาเปิดกำลังไปเส้นตามเส้นอยู่ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ มีคนนะ อยู่ตรงไหน ไปไหมไปไหม มังหน่อยมังหน่อย อยู่ไกลเลยคุณครูอยู่ฝั่งนี้เลย เออเนี่ยแล้วไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ไปแล้วไปแล้ว ฮะ ยังยังไงเนี่ยมันยิงอยู่ อยู่ตรงไหน
Attack the mark.
เฮ้ย ทำไมอยู่ทางนู้นวะ ไม่มีสโคปเลยสู้ยังไง แต่ได้สโคปอะ เฮ้ย ทำไม
The train is now approaching.
หรอ ยังยังยัง โอ้เห็นแล้ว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  ดูชาร์จแล้วนะ
Final call. All passengers should be on board immediately.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มาเลยมาเลยข้ามมาเลยกำลังใส่กับมันอยู่
Attack the mark.
ไปไหนแล้ววะ มันมาแล้ว
The train is now approaching.
โอ้ยโดนแล้ว
Final call. All passengers should be on board immediately.
อยู่ทางไหน
Attack the mark.
อยู่ใต้นั่น ช่วยหน่อยช่วยหน่อย หนีแล้วหนีแล้วไปรวมกันดีกว่าปลอดภัยกว่าปะ เอาเราอยู่ทางไหนคุณครูกลับมาที่เดิมอ๋อโอเค
Attack the mark.
Attack the mark.
โอเคกูเคลียร์อยู่ไหนมันอยู่ตรงไหน
Attack the mark.
ถูกไหม
Marked a location.
มันไหมไปพร้อมกันไหมไปคนละทางปะพร้อมกันไปคนละทางพร้อมกันไหม เดี๋ยวท่านเฉย มันหน่อยเอามันหน่อยงั้นน่ะ ดูตามไปมา ตามอย่างนั้นนะ ได้ได้ได้ตัวหัวด้วยมัน มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง ของมันเอาไม่ได้ถ้ากดใช้แล้วมันก็ใช้ไม่ใช่หรอ คือว่ามีหลายตัวหรอ อยู่ข้างล่างระวังอย่าลงไปนะ
The train is now approaching.
ใช่ใช่แล้วใช่เลย เฮ้ย วงมา หนีไป พาหนีหน่อย
Attack the mark. Attack the mark.
โอ๊ะ โอ๊ะโอ๊ะ
Final call. All passengers should be on board immediately.
หนีก่อนไหม พาพาหนีหน่อยเอาไททันพาหนีหน่อย มันอยู่ภูเขามันอยู่ภูเขา
Marked a location. Marked a location.
มีรถอยู่ตรงนั้น มีรถอยู่ตรงนั้น ขับไปหน่อย วางนะ ได้ได้ เดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวา อันนี้คุณครูโดดลอยเลย โดด โอ้มันก็ไม่ยอมไปนะ มามามาพาคุณครูไปหน่อย รถเลยขี่รถขี่รถ มันก็ไม่ยอมหนีนะมันจะยิงเรามันบอดแน่เลย เออเราอะ พาพาไปบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะเดี๋ยวจะปักหมุดให้ คนน่าจะเลิกฟาร์มกันแล้วไงแล้วก็ไปก็จะเลย เข้ามาตรงนี้ ผมมีที่ปักให้ไหม โอ้โหแม่ง เออวันนี้เงินตั้งยี่สิบเจ็ดนะเราน่าจะซื้อของแบบ ในที่มันจำเป็นเลย เฮ้ย แน่เลยรอบนี้น่าจะไม่รอดแล้ว จะถึงแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไงบ้าน เตรียมตัวนะถ้าเราไปแล้วแปลงเป็นไททันเลยนะถ้าเราไม่แปลงเราสู้ไม่ได้นะ แปลงเลยลงไปแปลงเลย เอา ที่โหดนะ บีบแก๊สใส่เลยนะ
I got supplies.
เสียงใครขับรถยนต์ มีคนมีคน ได้ยินเสียงโดดป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก อยู่ไหนนี่
Help! Attack the mark.
โอ้โหพี่นายดี
Help! Help!
ลงที่เดิมนะ ใช่คุณครูกำลังลงมา มันมีพีไนดีด้วยไหม แล้ว เอ้า แล้วแล้วเดี๋ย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 วเราลืมแปลงร่างเหรอหรือแปลงไปแล้ว เอ้า ไม่ไม่ไม่คุณครูบอกว่าลงเหรอให้แปลงร่างเลยอะนะ โอ้โหพลาดได้ไง คุณครูบอกว่า ลงลงเสร็จแล้วนะให้แปลงร่างเลย เพราะเพราะว่าอะไรเพราะ ใช่เพราะว่าไอ เพราะว่าไอ้มันจะ
Attack the mark.
ขี่ขี่เลยขี่ขี่ไอ้มามาบ้านใหญ่เลยด่วนมาบ้านใหญ่ด่วน ไม่เปิดเอาไททันด้วยนะ มามาหรือยังบ้านหลังใหญ่อ่ะเข้าเข้าเข้ามา มันไม่เปิดเอาไททันเฉยงง เอ่อขึ้นชั้นสองแล้วไปเปิดเอาไททันในรถไฟน้อย ไป ขึ้นชั้นสองนะมันมันมันมีเอ้ายังมีคนอยู่นะ สี่คนอ่ะ เอาขี่ไป ไปขี่ไปมันก็ไม่ไม่นั่นนั่นไม่ใช่หรอ มันก็ออกไป อ๋อ อ๋อ เฮ้ยแล้วงั้นเราไปสู้กับมันรถไฟ ไม่เมื่อกี้ไม่มีเลือดนะคุณน่าจะเติมเลือดเติมอะไร โอ้โหพลาดเลยแล้วคุณครูไม่มีเลือดเลย มันอยู่ตรงรถไฟใช่ไหม
Attack the mark.
ระวังระวัง ทันไหม ปูไปช่วยทันไหมนี่ คุณปูคุณปู
Attack the mark.
เห็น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 
Attack the mark. Help!
อุ้ยโดนไฟไหมเฮ้ย ไททันทำไมโดนไฟไหม้ได้ เฮ้ยเก่งว่ะ เพิ่งรู้ว่าไททันโดนไฟไหม้ได้ เฮ้ยระวังระวังระวัง โอ้โหมันแก้ไขแล้วนี่หว่า มันรู้ด้วยทูอยู่ตรงนี้มันเปี้ยงมาแล้วนะ โหดว่ะมันโหดมันโหดมันโหด มันเพี้ยงระเบิดเข้ามาคือทูตายเลยนะ เอาก็ออกเลยออกจากตรงนี้เลยน่ะเรียบร้อยโดนระเบิดแล้ว เอาขึ้นมาแล้วเอามา เออเอาอีกทีนึงยิงยิงยิง เออถอยถอยถอย อย่าให้มันเพี้ยงระเบิดมาถอยเลยมันรู้แล้วมันเพี้ยงเข้ามาเราตายอย่างเดียวนั่นไง ไฟ เพี้ยงเลยเพี้ยงเลยเออ เพี้ยงไฟใส่มัน ชาร์จเลยชาร์จเลย
Attack the mark.
มันก็อยู่ข้างล่างหรือเปล่า อ่างานเข้าอ้าวเรียบร้อยโดนเต็มๆไหม